โอ้ยโฮลิโอ้อยากได้โฮลิ ไม่
Holy shit
มาครบเซตเลยได้
เรียกละจร
Happy New Year ก็มา
มาพี่พร้อมเป่าแล้ว <laughs> เป่าเทียนมันเกิดให้ อืมเบิ่มเบิ่ม
เปิดมาจะเจอเลยก็ได้พี่
อัตราจรอย่างเราเฮ้ยมาจริงด้วย รถพี่บางอะไรประเด็น
ดัก ดักเลย
โฮลิ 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 โฮลิไปแล้ว
ยาไทเกอร์ญี่ปุ่น ยาไทเกอร์ญี่ปุ่น
คันนี้คันนี้กี่มิลลิเมตรครับเนี่ยแป๊บนึงผมเช็คให้เอ่อ
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรครับผม
ของใหญ่
ของใหญ่ของอิสราเอล
โอ้ my god เห็นภาพที่น่ากลัว
อะไรอ่ะ
โฮลีจ่อยิงเลย
ร้อยห้าสิบห้า
เมาส์มาว่ะ เจ็ดเจ็ดว่ะ
เฮ้ยพูดถึงมันก็คล้ายๆของไทยมากเลยนะคันนี้
นี่หนึ่งจุดเก้าพี่
ใช่ไหม
ใช่พี่
เออของไทยเนี่ยคันนี้โอ้ยโฮลิเอ็งเว้นติดใจทำด้วยแล้ววะ
หนาพี่
หนาหนา โอ้โหยอมใจโฮลิอ่ะ ขอแจมด้วยคนฮอลิ ไม่ใช่แล้วเข้าไปแล้วตุยนะ
อะไรวะ
กากเลยนะ อีทอีท อีทสาม <laughs> ถอย อีท
โอ้โหยิงไม่เข้า
อีทสามเมามาแล้วมาอุสมาอุดด้านหลัง อัตราจรยิงรถได้นิดหน่อยเป็นอัตราจรที่ยิงรถถังได้นิดหน่อย
นิดหน่อยที่ว่าคือเหลือแค่อะตอม
อีสามยังไม่ตุยนะทุกคน
ยิงไปที่กระบาลมันเนี่ย
ได้แล้วที่จะเคาะปุ้งหนึ่งมัน
หลังคารถมันจุดอ่อนเลยพี่
ปืนมันพัง มันเอายี่สิบมิลลิเมตรยิงพี่ว่ะ
รีเนฟที่ไหนมาครับควันดำจัง
นี่มียี่สิบไอ้สัส
มันยิงบนปืนกลมันอัดปืนกลมันหัวมันน่ะ
ปืนเหมือนเบลนิ่งอะพี่คล้ายๆกัน
พี่รออยู่ โอ้โห เฟอร์ดินานด์ ถ้าชีวิตจริงภาษาราชวัตร เฟอร์ดินานด์มันมีปืนกลอ่ะยิงปืนกลให้หน่อยดิ ปืนกลพี่มันยิงปืนกลรถพี่กับการจุดห้าศูนย์ได้ยิงเข้าแล้วไหม
สตาลิเนียม
เข้าไป
นั่นแหละเคมันตัวแล้ว
โอ้ยขี้แตกเลยฮะ ยุบอะ หน้ายู่เลย
น่าอยู่เลย
โอ้โห ลูกพีชแม่งลูกพีชสงครามโลก
ลูกพี่มันเด้งนะระวังมัน
จะไปเจาะใครเข้า
มันชอบเด้งด้วยไอ้ไอ้เข้าไม่เข้าไอ้เข้าเข้าอยู่
จะไป
ไม่เข้า
ซีที
ชนเน้นๆ ของปักระเบิด กี่ผมสอยไปแล้วหนึ่งเม็ดนิ่งเลยนะ
เอาแล้วโฮลี่ไปแล้วจะเราอะไรอยู่อะตอนนี้
เฟอร์ดินานด์ค้ำอยู่ของพี่ฝั่งพี่เฟอร์ดินานด์ค้ำ
เมาส์ฝั่งขวาเพื่อน
เฮ้ยเอ็ม ห้าสิบ แย่แล้วเครื่องพี่พัง แบบนี้แย่แน่ๆ ตรงนั้นมี เอ็ม ห้าสิบจอดอยู่
เมื่อวานหลับทะลุนาฬิกาปลุก
เอ็ม ห้าสิบ จอดอยู่ตรงนั้นนะระวัง
ผมกำลังรอทีเก้าออกมาอยู่
อดเลย
ถ้าพี่อัดกำแพงมันจะตุยไหม เอ็ม ห้าสิบ
โอ้แน่นอนพี่ขี้แตกกันเลย <laughs>
อัดกำแพงเลยละกัน
เอาแบบตรงใกล้ๆก็ขี้แตกแล้ว
<laughs> ไม่โดนมันหายไปไหนวะ
ทีลบสามสิบสี่บอกโหเมลครูยอมแล้วโหเมล
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออ อ๋อเออด้วยเอออะไรวะนั่น
เกลียดปืนไอ้นี่จังเลยมันจะยืด
โอ้ยเพอร์ชิ่งแย่แล้ว <laughs> เพอร์ชิ่ง ไม่ใช่ ไอ เอสสอง
อยู่แล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย
เครื่องยนต์พี่พังมาแบบนี้แย่แน่ เอ๊ะ เสียงอะไรมา
ไม่อยู่แล้วเว้ย
พี่หนีไม่ได้อะเครื่องพัง
เดี๋ยวพี่ก็สวดมนต์แล้วกันพี่ขอให้พี่ก่อนแล้วกัน
นะโม <laughs> เครื่องพัง
มาทำไมล่ะ
แล้วพี่ยังไม่มีซ่อมไงประเด็นอะพี่รอตรงนี้อยู่มันต้องมีคนโผล่มาชัวร์ เฮ้ยเพอร์ชิงเพอร์ชิงเพอร์ชิงเล็งมา เพอร์ชิง มันถอยกลับแล้ว เมาส์อ้าว หมดกันวีด้ากู
เล่นด้วย
ไทยเก้าเก้า เหมือนวีด้าเลยหรือมันวีด้ากลับร่างวะ
เบสเดียวกันเว้ย
เหรอพี่
เบสคล้ายๆกันนี่แหละ
มอง
ปืนใหญ่ฮีโร่
แย่ละแบบนี้พี่แย่แน่
ทักทายเกมเมอร์
สวัสดีครับเล่นด้วยตอนนี้สควอตเต็มอยู่นะฮะ
มีคนต่อคิวเต็มนะครับ
แบบนี้แย่แน่รถพี่ขยับไปไหนไม่ได้ วางกล่องตรงนี้เลยละกัน แอด อี <laughs> วางกล่องเลย เรายังไม่มีซ่อมนะทุกคน
แต่มีช้อน
เอ้ยเพอร์ชิ่งมา มันมาหาเมาส์
หรือตะเกียบ
อัดหน้าเพอร์ชิ่งไป
ขี้แตกไหม
กล้องมันเรียบร้อย เพอร์ชิ่งแตก เสียงอะไรวะ
ขวาพี่มันจะมีประเด็นนะ
ใช่ใช่นาพี่มีประเด็นวะ
งั้นผมขอหนีละ ไปไปไปอย่าไปกลัว
พี่ไปไม่ได้รถ
Let's go
เมาส์ยังค้ำอยู่เลยเนี่ย หน้าเมาส์อะตัวหนึ่งคันหนึ่งเลย
โอ้ยแล้วปืนใครมันยาวเหยียดมาถึงนี่เลย
<laughs> ปืนไทยก็
มันยิงไม่ได้อะปืนใครมันยาวเหยียด
อย่าดันพี่ไปอย่าดันพี่ไปขอละ ข้างขวามีรถ ไอ เอส หรืออะไรสักอย่างอะจอดอยู่นะ ซีซัดเก้า
แป๊บแป๊บ
มันมีเสียงอยู่อะ
กำลัง
รถ
ใช้ทักษะการเดา
รถโซเวียตอะ
โลกต้องดูโซเอ้ยกดผิดโทษทีว้ายตกใจมา
แย่แล้วเมาส์ไปแล้ว นั่นคือจุดที่พี่อยู่ แม่ง
จุดเสียว เคลียร์แล้วพี่บุกเข้ามาได้เลย
เครื่องพัง พี่ยังไม่มีซ่อมเลย
อ่าพี่กด request สิมันจะได้วิ่งไปซ่อมให้
เอ้ย เครื่องบินตกใส่เหรอ
What the fuck อะไรวะ
เครื่องบินตกใส่
แท็กเหลืองเลย
บินไปแล้ว อืม ไอ้อยู่ยาวเลย อุ้ย โดนยิง อ๋อ
ไม่ยิงนะ
สุดยอด
ได้สองพัน
คันนี้คือสุดยอด ไม่เดอะเบสหรอก แต่อยู่รอดมาได้ยังไง ถ้าได้